สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ pumdooza Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้พี่ปูมาพูดถึงเรื่องการไปฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ คุณหมอใจดีมากเลยค่ะ
สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนฉีดวัคซีนโควิด-19 ข้อควรปฏิบัติเบื้องต้นการฉีดวัคซีน 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน และขั้นตอนการรับบริการให้เข้าใจ 2. สำรวจตนเอง หากมีไข้สูงในวันนัดหมายฉีดวัคซีน ควรขอเลื่อนไปก่อน 3. ไปถึงก่อนเวลา เมื่อถึงวันนัดหมาย ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน วัดอุณหภูมิให้พร้อม 4. ควรตรวจสอบข้อมูล ยืนยันตัวบุคคลลงทะเบียน ผ่านไลน์หมอพร้อมให้เรียบร้อย 5. ให้ข้อมูลสุขภาพอย่างละเอียดและถูกต้อง เช่นประวัติการแพ้ยา วัคซีน อาหาร สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ 6. สังเกตอาการหลังได้รับวัคซีน เฝ้าระวังอาการข้างเคียง อย่างน้อย 30 นาที 7. เมื่อได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรก ควรเตรียมตัวนัดหมายวัคซีนเข็มที่ 2 สุดท้ายค่ะ 8. ทุกคนต้องสวมหน้ากาก รักษาระยะห่างและล้างมือ ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการฉีดวัคซีนค่ะ
วันนี้พี่ปูอยู่ที่ศูนย์อนามัยที่ 3 นะคะแม่และเด็กที่นครสวรรค์ค่ะ
ตามองกล้องค่ะ เราไม่กลัวเนาะยิ้มแบบยิ้มจิกตามองกล้อง จิกตามองกล้องเราจะสวยมากค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บแน่ๆนะคะ ไม่มากไปกว่ามดกัดเนาะโอเคค่ะ
วันนี้พี่ปูมาฉีดวัคซีนค่ะวันนี้ได้เป็นของ Sinovac ตอนนี้พี่ปูฉีดเข็มแรกเรียบร้อยแล้ว ก็รอดูอาการ คุณหมอจะให้ใบนัดมานะ มีการประเมินด้วย 1 วัน 7 วัน 30 วัน เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามกันนะคะ
ความรู้สึกหลังฉีดวัคซีนนะคะ หลังฉีดทันทีคุณหมอจะให้เราอยู่พักครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อรอดูอาการก็รู้สึก ปวดเหมือนไปออกกำลังกายมาอะไรอย่างนั้นเนาะ พอกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ 5 โมงกว่าๆแล้ว ความรู้สึกก็คือเมื่อยมากขึ้นนะคะ ตรงที่บริเวณที่เราฉีด แล้วก็ง่วงจะง่วงมากเลย แล้วอันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า แต่พี่ปูรู้สึกว่า ตรงปากมันรู้สึกแปลกๆเนาะเขาก็จะมีกระดาษมาให้นะคะ เหมือนที่พี่ปูให้ดูเนาะว่าสังเกตอาการเป็นยังไง และถ้าใครมีอาการที่ไม่ดีนะคะ ก็ให้โทร 1669 หรือไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองศึกษาดูก่อนแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ จะไปฉีดวัคซีนก็เตรียมวิธีก่อนไปฉีดนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดูคลิปจบแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage pumdooza ค่ะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ